โอ้ท้องมันรู้สึกทพราว่าเต็มกว่าว้แต่ไม่แต่งหน้าสิี่มึงแต่งกับบริการพี่คอณหรหน้ากูกันแต่มึงมีหัวแล้วเออแต่มึงมีหัวแล้วแต่แต่ไม่บาดใจสมที่ควรกูอยากได้หลานชายก็ได้หลานชายอีหลีท้องปลอมหรือเปล่านี่บ่หิวของสมของยังกับบ่หิวบ่อยอยากเยออยากคือบักบาทผมกับบ่หลวงสบายดีเนาะทุกคนสบายดีเว welcome to my p channel ืัอนี้เรามาเบิ้งเอสโซนาะ

กูสาว่าสิเจอมึงก่อนกูสาวกูสาวก็จีแฮ่มึงบีบแกะมาก่อนหนึ่งเอาซื้อขากรองไปว้าผมยาวเลยอ่ยคนหนึ่งคืออ้วนคนหนึ่งคือผอมมาฮะกินหลายบางคนนะคนมีลูกก็สีหน้าคุ้มเลยลองดิมึงเต็มึงท้องกับมาได้บังคือมีเลยเด่ว่าขากระเถาะกันเดะเอ้าสวยส่วนเฮะสบายแล้วเนาะ เกิดมาอนี่ยเกิดมาปุ๊บแม่ไอยู่ดีฮะเกิดมาปุ๊บแม่ไปเบก่ะให้ฟ้าเลี้ยงต่อว่นนี้ซื้อขาแบบมี่ยเวลาลานผิวนมได้ใช่ไหมลาลานผิวนมเอาข้างนีดเลยชเล่ซ้อมไปโอ้ยพ่อกับบีเราได้เพนเธอเนาะแม่แม่กับกูบู๊ไปช่วยด้วยไปไป ตั้งแต่มีลูกมาห่างไก่บีอย่างเปลี่ยนแปลงวะท้องบีจะท้องใหญ่เนาะกับช่วงนี้รู้สึกว่าปวดตีไข่น่ะเอ้าก็บว่ได้เอ้าอีกหลายเนาะมีลูกคือปวดไม่มีลูกคือขาเท่ากันกับมิดเลยสวยข <c oughs> <c oughs> าไม่ได้ใหญ่ได้วะนิดนึ่งแค่แบบสูบลมใมส่บนนี้เรื่องฟาดกันอยสวยหักไปเลยหุ่มโปะกูสาววันสิงามันโปะวะ เคยฟังนั่นปะในตโกนอะที่ฟังมอบ้านนี่ยแค่ไม่เท่ากันผมเ่ต่อผมแมาหมดต่อผมานนี้โบมันเป็นนั่นเป็นปิดเย็นนั่นขอกอ็นอ๋ออผมแถะที่ผมบอกผมบอกก็ผมให้กับลุงมาเอาผมข้าไปโบแต่เนี้ยเป็นไหมเปนอะไรไหมไมไหมไหมกิ่นเน่ยท้องละเว้ยเวียกินส้มปะ ก็เปลี่ยนเหมืได้เป็นคนมาแล้วกูเทมคอนเทนต์อย่างกับมึงอไรได้อีกย่งกับมื่อยากอีกกับมื่กินกับมื่อกินอีดีเลยมีแต่้ขัยากกกินแต่เอาเงินมายืมนะได้อาใช่ไหได้เอกได้เตะเงินุ่มช่วงนี้ฟิตเนสตอนเด็กเมื่อหาใคโทรมาทั้งนั้นก็จะเข้าไปหาอีเมจั๊กเข้าไปก็บม่เห็นไม่หรอกเราไม่อยู่เขาไปสายกินแต่หัวอีกทีมันเปลี่ยนไปหน้ามินมันบวมขึ้นก็บวมเลยเนาะ นอนหลับพร้อมจะเขนกับผู้ใหญ่เนาะขากับผู้โอ๊คโอ๊แต่ท้องแย่งเดียวตื่นมากินข้าวแล้วไปนอนต่อเออตื่นมากินข้าวแล้วก็ไปนอนมันเลยบวมจับกล้องดูอย่าคุ้งว่าแท็กกล้องอย่าคุ้งว่าท้องมันรู้สึกเทราะว่าต่ากว่าแต่ไม่สูงกว่าไม่สูงกว่าหน่อยนึงเนาะแตหน่อยนึงไม่จะสูงกว่าหน่อยนึงก็หันข้างแล้วเห็นไมื่สูงกว่าฉัน่อยนไม่เอื่อยบวะไม่ จริงๆคันเทียบไม่ดีอีวีเปิดเอื้อยเลยไม่เป็นเกิดก่อนไม่เป็นเกิดก่อนฮอกคอนเป็นหนอกมั้งคะยูร่าเขาจะให้เป็นเซนต์ดิเปลี่ถ้าตยูไทยนะฮอก่อนฮอก่อนเป็นเป็นได้เลยเป็นเอ้อยูยูต่างประเทศก็เปลี่ยนซนต์ถ้าอย่าพูว่าฝาแฝดต่างกันว่าไดนไม่ใช่ขาวก่อนเนาะเพราะว่าโมกไม่ลายวินท์สีขาวรีบรีดแต่งหน้ามึงยเห็นแต่งหน้าซีซๆมึงแต่งกับบรีดงามพี่กุดอก หแต่ไม่แต่ไม่หัวแล้วเออแต่มึงมีหัวแล้วแต่แต่ไม่เนี่จะหัวเถิกหน่อยนึงกแชร์ขวายล้อกินหนาจิ้นกันเถิกกันดีเออเถิกเถิกบูหลายเด้อเขาได้คนมีลูกอ่ะผมสีล่นยังบอลลูนบอลลูนว่ะจะบอว่าไว้ปลุกเลยเด้อจะว่าเอาพิซซ่าตะบุตรไงไงเป็นที่พิซาตะบุตรหลานชายสมที่ครัวกูอยากได้หลานชายก็ได้หลานชายอีหลีทองปลอมหรือเปล่านี่ บ่หิวของสมของยังกับบ่หิวบ่อยากัอยากคือบักบาดผมกับบ่หลวงสมต่ำกับบ่อยากไม้กับนนอยู่บ่บ่รู้บ่รบ่รบ่มีจักกบบ่บ่มีเลเซอร์บพกว่าต่นมือต่นใส่วนแล้วถอดปนนแง่แล้วถอดถอดน้ำะบาล์อมอึงทายคิดไอสวนถอดยีแงคเขาได้เด้อสปอเซอร์แบเอแบ็ค ตมอไี่จุนว่นายบอกวิเปยเดเซอร์ยูพีวันกได้ได้มาดต้องล่โอ้ยจะโดดแหละย่ปักเซเหม่อนแต่โทษมันคิดว่าสิแข่งกับว่แข่งเลยให้มันได้จาก1ิบนาทีกุ่มสัมิกาคือวัดแข่งโอ้ยเพิ่งเปิดไทยเนาะเพิ่งกับ1ิบนาทีละใมือโอ้ยโอ้ยยบีแพงสิบฉับอกยืดหลายนะรทะว่าแข่งถ้าบินละกูคิดว่ามีลูกนะสิบวิดุข่งด็ดีอยู่น่นยานฉันไม่อยากมีลูกเลยเห็นน้องฉันแบบฉันไม่อยากมีลูกเลย เลี้ยงหลานก็ใช้คัสบุร์เลี้ยงหลานเราเวิร์กเราจึงอยากมีเลี้ยงว่ากับเวิร์กแค่ไหนบุ๊บได้เลี้ยงสองสี่สโว่เลี้ยงได้แต่เงินเก็บกับแม่มันคือแมวคือแมวล้วสุดมันมาหักเลยเป็นแค่ไหนแอนเวลามินเมืาทำงานเลยเอามันขึ้นไปเสี่ยงนะมันไม่โดน่ะมินแต่อุ้มขึ้นไปมันก็ยากลงมาเมลไปไม่กลับสบอยเหมือนเมลเด้อนี่ดิเมลเชื่อ มเมย์ด้อลูกน้าสาวมันไปเมกาน้าสาวลูกอยู่เมกาคุณอะพอล็อติบอกหากินงไงพี่เชยเดี๋ยวตอนเลนเขาไปถ่ายใหม่พายัายยงไม่ได้เปิดคลิปเลยสวัสดีทุกคนขอต้อนรับของสุดยอดวายชาแนลวันนี้เขามาอยู่กับแม่ลูกอ่อนเนาะอ๋อถ่ายไปก่อนแล้วค่อยมาเปิดคลิปโอเคดสูสได้คลิปเลย เธอต้องแบบทุกทีต้องออกคอนเทนต์คลิปมึงถ่ายไปก่อนขึ้นบเห็นปล่อยเยอะเถื่อนบอยออกปิมเบิ้งแล้วไม่ห่าก็ปล่อยคลิปเมื่อวานคลิปเบบล้างเพลงไหมยังก็ค่อยๆไปเท่าไรคลิปคลิปแพทคลิปไปฮุ้งเฮียนไม่เคยไปซื้อขาตั้งกล้องมืัอนี้เขาเด้แล้วเท่าไมึงกับมิวมิแต่มันน้อยสิซื้ออันใหญ่อันยาวขนนะซื้อแบบขอไอเท้าอันนะจะยาวอันเนียแม่งงี่เแล้วมึงซื้อขนาดไหนมาเนี่ยเล็กๆเฮ้าสั้นๆอยู่ไม่ถึงขากล้องเลยเออขากล้องนี่แหละ เอาอยายังดิเอ้ยเรนขับรถเนนะทุกคนเดี๋ยวตอนแรงมาเจอมินใหม่บายมันสิบบไดิจ้าชิคกี้พายมาสออลจซื้อมให้เสือมมาให้หลานกินล่าชิคกี้ยรถเนี่ยตัวตัรถฮะมึงซื้อตัวแล้วเหรอนะตัวที่ไม่เป็นยใหญ่ๆนยอีบ้าเราไม่ไดขาย่าขายจ้าบัลรต่บอบวงกันหนาววงใหม่วนี้ไหม่พูดพูดพูดครับ โอ้อันนี้โมเนละรวมกันแล้ว้อยรแก๊กขาออกเลยไปมอล์ฟมาเกพูัอร็นี้จมไฟจิงจีนโอ้โห้มันดเ้าเปนหรอีเทาด้วยเทาด้วยด้วยอด้วก็ดตามดนี้้อ้ยคูดมาบทายสวัสดีสวัสดีทุกคนวันำทุกเชนนะพี่ชาแนล ฮะคอยพ่อยปะเอ้าไม่ก็ได้สบายดีเนาะทุกคนสบายดีเวลคอมทุกคีในพีชแชนแนลมือนี้เขามาเบ so ิ nice ่งไอโซเนาะเพราาะว่ไอโซต่ำมาตทุกมือเลยครบไม่ยังอีกเอ๋อมาขายประเด็กดิโอโซนั่บริการจะกวดจะเอาคุณภาพมันโบอ่านบอกคุณสทสมบัติจะขี่ต่อีแต่ไม่ดแ่ะยูราวย่ไขายไหนแม่ยูมกาขายยูมกาเีแต่มันบมันลองสิเมืองคันแบมันยังขี่สั่งจากเมกลมานา E ข้ามาได้มือเมนี่เมนี้เห็ดเมนูเจอมะเล็โอ้ม่ตมะคุงตัมกับพุณนี่ก็ปีกสิอี่อก็ทับนงไผ่ได้นงไผ่มากอ๋อเจล่อ้ทางหลังเนี่แบงค์ุกกะดีโอ้โอ้โ้โอโอโอ้อ้อ้โอนนี้เราคือซื <S <s ้อ้งแบอ้อบโแ้โออ้ แดงเจ็ดแดงเจ็ดแดงเจ็ดเจ็ดตัวเมืองเดมงเจ็ดตัเงเจตัวเมืองเจ็ตัวเมืองตเจบเีเจทีเขารดาดาเรียนีอโอเรีกับโลกกตลบอโอ้เจยโอ้่สต่าวซ้ายคือพงโ้กนเอยวกันเยอา็ซื้องงนี้งยังต้องเือเเยี่ยดีท่ อยอมกได้่กันเี่ได้งขึได้ขาดน้ไไรโอ้ยติ้งขนได้าเขา้ยงนะเ้อไเปรียง้มยเขาปรี้ยงอไอยู่พั้เปรี้ยงเปร้ยงเพียงซินเพงซนให้กินไปเพียงท้ไมถามาเจะได้กลิ่นโบโบจะกินเพราะเขาชิไปเบิ้งหนังแล้วเบิ้งหนังแล้วอีพีหน้าบอกจะเพลงไมเอาสุพรรัวเข่าเลย้อ ใครวานคนเ <ผ Rivers S 2> ิชはは่วจกิแตกว่ะะนบประเด้อแเอาเข้า่เเออเอาสดไเข้าอ่ะเอาข้าบมันก็เป็นอันนี้่นสยดเาไ่ได้ไปไ่ปไปหนังใสยแล้วเนี่ยหนังใรแปุเคงหลือสามสินาทีทุกคนเหื่อลึกไปนาแมนแมนบกืรถติดเนี่ยเออ ติดกับยาเนาะเพราะว่าเขากินตัดปวดอยู่ขึ้นใส่ขอฮงหแท้ใสบนอะไรนะจะได้กินจอกปกติเราตัดาห่วงสิเ็มิลเราตัดไโว้ไอสาตดน่เปนค่ะจ้ลคุณต่เอ้่ยพี่ตแท้แท้เปนลอคาีาหอมปกินประเด็ดีมาอู้เบสี เอบกินก้อนไมกินต่ำเลยเอากีิ่นตํำเลย๋อ้ขีดแจกสิใส่สบานดิเอาชองขีดบนหนังอยู่ชงหน่อยขีขีแจกบหนังก่อนี่เลกระเสียเดินข้าี่รวังเยอยืนรอเย อดีจะพวอันมือเขาไป๋ะรอว่าเนี่ไอ้เบิงงดีพีหล่องวว่าอย่างนี้มินคือคึงบ้าไค่วะมินลืมทุกแถวเป็นงเงือกบางเวลานี่มินตากนู่เดอดูกู้่ายใจเย็นนุมตดออกทาเื่องอหนอกแม่แหละตุกกะบกแม่บอก ว้าว่เหลงอก่งสูรู้ว่อาบแล้วนะเป็นระเบจริงนี้อาบสองเดือนอันตัวนี้่แล้วบอตัวนี้มีแฟนละตัวนี้อาบละ้อนี้ต้องการเยอะต้องบอกให้ตัวนี้อาบน้ำตัวผอมทุกแขวดีดีโอยจอยเสิบนาทีกัจสป้เดียยว้ยเฮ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 เ้ยย

งานเนี่ยบาเกียนอีจะอยนี่ดำมานบได้กินนละ่กินลยว่าแฝด้อยูีกที่ผ่านไทีจึงไปาความเป็นิดติโอ้ไปนี่ติดยู่จส้โเชมอืม <languages? S 1> ไปเปิโฆษณาสิผ่าใทีนะเอโอ้ยิงถ oh oh well, oh boy. wow. ่ายอยู่โอ้ใส่สบันเข้าไปโอ้ยสุดยอดความแซ่บแวแซ่บเสบยุญตพื่อบุญส่งเพื่อทาวัจันย์เจอโซบุญโซพนไรเนาะเขา่าจะไปขายแล้วยูอันตงหน้า่ละวัเปรตายอไ้นีเปิดบเปิดเปิดเขาเขาเนลืมเรอยังมมีของขาย จลูกซีนตบักคุงโอ้ตะมคุงใส้โซ่พนวนอะจนลูกซีนใเกขายี่แปะเก็ไ่ได้ขายประเด็กเกลาถ้เขาขายประเด็กอยังไ่ขายโอทีโจะมันเลือบเปล่นี่เอาที่ราคเดเอาให้มังแงกินหอมด้วยหอมหอมหอม่อยบอกมันสีันครับงจกินนี่บาอมไปยืนบได้จินเหมือนกัเลยนะลรก อันนี้ซี<น>มิบอกแนนกินได้เลยบ่กไม่เนี่ยเขาไดโอ้โหรสชาติว่าข้อไมคก็ที <c oughs> ่มันเบิร์เอาซีมมาหม่อจะปอกถักแล้วสมานัน,น่้อยนึงนี่จะดวดแดกซีมก็รอันนี้คือคนเล่าฐานยิ่เจียงพวกนี้แม่ง,งนมคนเล่าเลย ตายปลาในตายตัวแล้ว no ก็ม <c oughs> <questo S 3> <c oughs> <Le> ีคนอยู่เน <c oughs> <c oughs> ี่าทนพวกพวกพวกครับกระกีดเครือใหม่กนตอนแรตรงนี้ไปักลๆๆครับม่ได้กินข่าวเลยกินตไก็อเลยอาจารย์มาถีเอาเขียงซอยไปยังไม่เห็นภาพต้องคิดลบค่ะเลยภา อร่อยมากเข้าไปเบิ้หนั่งมีเทดีเคจริจริูเจอกันเลยกินแชเลนี่มีหรมนองนำตองไม่หายเวลาอยู่ับตเป็นพิีิส้งอย้งของยยไปรับุ่มรมาเลยมาไกับมอกันคนเนี้ยลูกจิลาดกินป็ได้เวลา เจ้าเจ้าสิอยู่เข้าเลยแมนไม่กินเข้าคนร้าไม่ได้เราติดตาแค่นีกานกินโค้งกว่าไปได้วิวกินเข่าไปเทยทุกคนไคกันเดียไป้ชื่อไม่ถูกไวมได้ทุกคนเดี๋ยวจะปิดคลิปคนนี้เลยปิดคลิปะะละ อุ้ยก่ะเปิดเถอเดี๋ยวเาจะซื้อปรคนให้มิ้นอยู่เปนอนเนอซื้อมาลกเปนอนอุ้ยไฟตกเอาเงินซื้อารอยันูมีมีแต่เงินลิ่นไพไเกือลยเนาะันิ่งไพกูจ่าไม่เองเอพนพี่สกต่อเนเดี๋ยวเขาจะซื้อประน่ให้หลานเนาะแตนเงินสบาไเนอะจ้าได้ค่ะ